พระสารีบุตรเถระ พระสารีบุตรเถระเอตทัคคะในทางผู้มีปัญญา ในสมัยนั้นไม่ห่างไกลจากกรุงราชคฤห์มากนักที่ตำบลนลันทามีหมู่บ้านพราหมณ์ สองหมู่บ้านชื่ออุปติสคามและ โกริตคาม ในหมู่บ้านอุปติสคามมีหัวหน้าหมู่บ้านชื่อว่าวังคันตภารยาชื่อว่านางสารีมีบุตร ชื่อว่าอุปติสสะแต่เพราะเป็นบุตรของนางสารีจึงนิยมเรียกกันว่า สารีบุตร ในหมู่บ้านโกริตคามมีภรรยาของหัวหน้าหมู่บ้านชื่อว่านางโมคคัลลี มีบุตรชื่อว่าโกริตะแต่นิยมเรียกกันว่ามูคาลานะตามชื่อของมารดา ทั้งสองตระกูลนี้มีความเกี่ยวข้องเป็นสหายกันมานานถึงเจ็ดชั่วอายุคนดังนั้น มานพทั้งสองจึงเป็นสหายกันดุจบรรพบุรุษมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเข้าศึกษาศิลปวิทยาในสำนักของ อาจารย์คนเดียวกันเมื่อจบการศึกษาก็เป็นเพื่อเที่ยวร่วมสุขร่วมทุกข์หาความสนุกความสำราญ ดูการเล่นมหรสพตามประสาวัยรุ่นและให้รางวัลแก่ผู้แสดงบ้างตามโอกาสอันควร เบื่อโลกจึงออกบวช วันหนึ่งสหายทั้งสองพร้อมด้วยบริวารไปดูมหรสพด้วยกันเช่นเคยแต่ครั้งนี้ไม่ได้มี ความสนุกยินดีเบิกบานใจเหมือนครั้งก่อนๆเลยทั้งสองมีความคิดตรงกันว่า ทั้งคนแสดงและทั้งคนดูต่างก็มีอายุไม่ถึงร้อยปีก็จะตายกันหมดไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยกับการหาความสุขความสำราญแบบนี้เราควรแสวงหาโมกขธรรมจะประเสริฐกว่า ทั้งสองเมื่อทราบความรู้สึกและความประสงค์ของกันและกันแล้ว จึงตกลงกันนำบริวารฝ่ายละครึ่งรวมได้ห้าร้อยคนออกบวช และปรึกษากันว่าพวกเราควรจะไปบวชในสำนักของใครและอาจารย์ไหนจึงจะดี สมัยนั้นสนชัยปริพาชกเป็นอาจารย์เจ้าสำนักใหญ่ในเมืองราชคฤห์มีคนเคารพนับถือ และมีศิษย์มีบริวารมากมายมานพทั้งสองจึงพากันเข้าไปขอบวชฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาศิลปะ วิทยาในสำนักนี้สำนักของสนชัยปริพาชกตั้งแต่มานพทั้งสองมาบวชอยู่ด้วยแล้วก็เจริญรุ่งเรืองด้วยลาภสักการะและคนเคารพนับถือมากขึ้นมานพทั้งสองศึกษาอยู่ในสำนักนี้ไม่นาน ก็สิ้นความรู้ของอาจารย์เมื่อถามถึงวิทยาการที่สูงขึ้นไปอีกอาจารย์ก็ไม่สามารถจะสอนให้ได้ จึงปรึกษากันว่าการบวชอยู่ในสำนักนี้ไม่มีประโยชน์อะไรและที่นี้มิใช่ทางเข้าถึงโมกขธรรมเราควร พยายามแสวงหาอาจารย์ผู้สามารถแสดงโมกขธรรมแก่เราได้ ดังนั้นทั้งสองจึงทำสัญญาต่อ กันว่าในระหว่างเราทั้งสองถ้าผู้ใดได้อมตะธรรมก่อนผู้นั้นจงบอกแก่กันให้รู้ด้วย วันหนึ่งพระอัสสชิซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ที่พระพุทธองค์ทรงส่งไป ประกาศพระศาสนาได้จาริกมาถึงกรุงราชคฤห์และเข้าไปบิณฑบาตในเมือง อุปติสสปริพาชก ออกจากอารามมาด้วยกิจธุระภายนอกเห็นท่านแสดงออกซึ่งปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส จะก้าวไปหรือถอยกลับจะเหยียดแขนหรือพับแขนจะเหลียวซ้ายและขวาดูน่าเลื่อมใสเรียบร้อยไปทุก อิริยาบถทอดจากสุดแต่พอประมาณมีอาการแปลกจากบรรพชิตที่เคยเห็นมาแต่การก่อน อยากจะทราบว่าท่านบวชในสำนักของใครๆเป็นศาสดาของท่านแต่ก็มิอาจถามท่านได้ เพราะมิในกาลเวลาอันสมควรจึงเดินตามไปห่างๆเมื่อพระเถระได้รับอาหารพอสมควรแล้วจึงออกไปสู่ที่แห่งหนึ่งเพื่อทำภัตกิจ อุปติสสะปริพาชกจึงได้จัดปุลาสอาสนะถวายน้ำใช้น้ำฉันและคอยเฝ้าปฏิบัติอยู่เมื่อเสร็จภัตกิจ แล้วจึงกราบเรียนถามด้วยความเคารพว่า ข้าแต่ท่านผู้มีอายุอินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนักผิวพรรณของท่านก็หมดจดผ่องใส ท่านบวชในสำนักของใครๆเป็นศาสดาของท่านและท่านชอบใจธรรมของใคร พระเถระตอบว่าปริพาชกผู้มีอายุเราบวชจำเพาะพระมหาสมณศากยบุตรผู้เสด็จออก จากศากยสกุลพระองค์เป็นศาสดาของเราเราชอบใจธรรมของท่าน พระศาสดาของท่านสอนว่าอย่างไร พระเถระคิดว่าธรรมดาปริพาชกทั้งหลายย่อมเป็นปฏิปักษ์ต่อพระศาสนาควรที่เราจะ แสดงความลึกซึ้งคัมภีรภาพแห่งพระธรรมจึงกล่าวว่า ผู้มีอายุเราเป็นผู้บวชใหม่มาสู่พระธรรมวินัยนี้ไม่นานไม่สามารถจะแสดงธรรมแก่ ท่านโดยพิสดารได้เราจะกล่าวแก่ท่านแต่โดยย่อพอรู้ความ ท่านสมณะท่านจงกล่าวแต่เนื้อความเถิดข้าพเจ้าต้องการเฉพาะเนื้อความเท่านั้น พระอัสสชิเถระได้ฟังคำของอุปติสสะปริพาชกแล้วจึงกล่าวหัวข้อธรรมมีใจความว่า เยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสันจะโยนิโรโธจะเอวังวาทีมหาสมโน ธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะตรัสอย่างนี้ อุปติสสะเพียงได้ฟังหัวข้อธรรมนี้จากพระเถระเท่านั้นก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เกิดธรรมจักษุคือดวงตาเห็นธรรมว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดาดังนี้ แล้วถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญเวลานี้พระบรมศาสดาของเราประทับอยู่ที่ไหนขอรับ ผู้มีอายุพระองค์ประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร ถ้าอย่างนั้นนิมนต์พระคุณเจ้าไปก่อนเถิดข้าพเจ้าจะกลับไปหาสหายก่อน และจะพากันไปเฝ้าพระบรมศาสดาต่อภายหลัง อุปติสสะกราบลาพระเถระแล้วทำประทักษิณสามรอบแล้วรีบกลับไปสู่สำนักปริพาชก ส่วนโกลิตะผู้เป็นสหายเห็นอุปติสสะเดินมาแต่ไกลด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ผิวพรรณมีสง่าราศีกว่าวันอื่นๆจึงคิดว่า วันนี้สหายของเราคงได้พบอมตะธรรมเป็นแน่ เมื่อสหายเข้ามาถึงจึงรีบสอบถามก็ได้ความตามที่คิดนั้นและเมื่ออุปติสสะแสดงหัวข้อธรรมให้ฟังก็ได้ดวงตาเห็น ธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันเช่นเดียวกันสองสหายตกลงที่จะพาบริวารไปเฝ้า พระบรมศาสดา จึงเข้าไปหาอาจารย์สนชัยปริพาชกชักชวนให้ร่วมเดินทางไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคด้วยกัน แต่อาจารย์สนชัยปริพาชกผู้มีทิฐิแรงกล้าถือตนว่าเป็นเจ้าสำนักใหญ่มีคนเคารพนับถือ มากมายไม่สามารถที่จะลดตัวลงไปเป็นศิษย์ใครได้จึงไม่ยอมไปด้วยปล่อยให้สองสหาย พาศิษย์ของตนไปเฝ้าพระบรมศาสดาแต่พอเห็นศิษย์ในสำนักออกไปคราวเดียวกันมากขนาดนั้น เห็นสำนักเกือบจะว่างเปล่าเหลือศิษย์อยู่เพียงไม่กี่คน จึงเกิดความเสียใจอย่างแรง และถึงแก่มรณกรรมในเวลาต่อมา อุปติสสะและโกลิตะพร้อมด้วยบริวารพากันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าณพระเวฬุวันมหาวิหารขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัทสีได้ทอดพระเนตร เห็นสองสหายพร้อมด้วยบริวารเดินมาแต่ไกลจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปริพาชกสองสหายที่กำลังเดินมานั้นคือคู่อัครสาวกของตถาคต เมื่อปริพาชกทั้งสองพร้อมด้วยบริวารมาถึงที่ประทับกราบถวายบังคมแล้วนั่งในที่อันสมควร ได้สดับพระธรรมเทศนาจบลงแล้วบรรดาบริวารทั้งหมดได้บรรลุพระอรหัตผล เว้นอุปติสสะและโกลิตะผู้เป็นหัวหน้าต่อจากนั้นพระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทแก่พวกเธอ ทั้งหมดด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสัมปทา และทรงบัญญัตินามให้ท่านอุปติสสะว่าพระสารีบุตร และให้ท่านโกลิตะว่าพระโมคคัลลานะ ตามมงคลนามของมารดา พระสารีบุตร หลังจากอุปสมบทแล้วได้สิบห้าวันได้ติดตามพระพุทธองค์ซึ่งเสด็จไป ประทับพักที่ภูเขาคิชกูฏใกล้กรุงราชคฤห์วันหนึ่งขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่ถ้ำสุกรขาตาที่ภูเขาคิชกูฏนั้นปริพาชกผู้หนึ่งนามว่าทีฆนขะ ซึ่งเป็นอัคคิเวสนโคตและเป็นหลานชายของพระสารีบุตรเที่ยวติดตามหาลุงจนพบ ได้เข้าเฝ้ากราบทูลถามถึงทิฏฐิคือความเห็นของตนต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ชอบใจหมดทุกสิ่ง ดูก่อนปริพาชกถ้าอย่างนั้นทิฏฐิคือความเห็นเช่นนั้นก็ต้องไม่ควรแก่ปริพาชกด้วย และปริพาชกก็ต้องไม่ชอบทิฏฐินั้นด้วยเหมือนกัน ลำดับต่อจากนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่า เวทนาปริคหสูตร ทรงแสดงถึงเวทนาทั้งสามคือ ในเวลาใดเมื่อบุคคลเสวยสุขเวทนาเวลานั้นย่อมไม่ได้เสวยทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาอุเบกขาเวทนา ในเวลาใดเมื่อบุคคลเสวยทุกขเวทนาเวลานั้นย่อมไม่ได้เสวยสุขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนา ในเวลาใดเมื่อบุคคลเสวยอทุกขมสุขเวทนาเวลานั้นย่อมไม่ได้เสวยสุขเวทนาหรือทุกขเวทนา ขณะที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดทีฆนขอยู่นั้น พระสารีบุตร ได้นั่งถวายงานพัดอยู่เบื้องหลังพระศาสดาพัดไปพลางฟังไปพลางส่งจิตพิจารณาไปตามกระแส พระธรรมเทศนานั้นจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสที่บุคคลจัดให้คนอื่น ส่วนทีฆนขตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแสดงตนเป็นอุบาสก ในพระพุทธศาสนา ได้รับยกย่องในทางผู้มีปัญญา เมื่อพระสารีบุตรได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วปรากฏว่าเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถแสดงพระธรรมจักรกับวัตนสูตรและอริยสัจสี่ได้เหมือน พระพุทธองค์และเป็นกำลังสำคัญของพระบรมศาสดาในการประกาศเผยแผ่พระศาสนา ดังนั้นขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์นั้นได้ทรงประกาศยกย่อง พระสารีบุตรในท่ามกลางสงฆ์ทรงแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทาง ผู้มีปัญญา และทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระอัครสาวกเบื้องขวา นอกจากนี้พระพุทธองค์ยังทรงยกย่องพระสารีบุตรเถระอีกหลายประการกล่าวคือ หนึ่ง เป็นผู้มีปัญญาอนุเคราะห์เพื่อนบรรพชิตด้วยกันเช่นสมัยที่พระบรมศาสดาประทับ อยู่ที่เมืองเทวทหะภิกษุทั้งหลายกราบทูลลาไปปัจฉาภูมิชนบททรงรับสั่งให้ไปลาพระสารีบุตรก่อน เพื่อท่านจะได้แนะนำสั่งสอนมิให้เกิดความเสียหาย ในระหว่างการเดินทางและในสถานที่ที่ไปนั้นด้วย สอง ยกย่องท่านเป็นพระธรรมเสนาบดีซึ่งคู่กับพระธรรมราชาคือพระองค์เอง สาม ยกย่องท่านเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีเป็นเลิศเช่นท่านนับถือพระอัสสชิเป็นอาจารย์ เพราะท่านเข้ามาสู่พระพุทธศาสนาด้วยการฟังธรรมจากพระอัสสชิทุกคืนก่อนที่ท่านจะนอน ท่านได้ทราบข่าวว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศใดท่านจะนมัสการไปทางทิศนั้น ก่อนแล้วจึงนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้น อีกเรื่องหนึ่งคือพราหมณ์ชราชื่อรัฐมีศรัทธาจะอุปสมบทแต่ไม่มีภิกษุรูปใดรับเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้ พระพุทธองค์ตรัสถามในที่ประชุมสงฆ์ว่า ผู้ใดระลึกถึงอุปการคุณของพราหมณ์นี้ได้บ้างพระสารีบุตรเถระกราบทูลว่า ระลึกได้คือครั้งหนึ่งรัฐพราหมณ์ผู้นี้ได้เคยใส่บาตรด้วยข้าวสุกแก่ท่านหนึ่งทัพพี พระพุทธองค์จึงทรงมอบให้ท่านสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์อุปสมบทให้แก่ รัฐพราหมณ์ ถูกภิกษุหนุ่มฟ้อง พระเถระนับว่าเป็นผู้มีขันติธรรมความอดทนสูงยิ่งมีจิตสงบราบเรียบไม่หวั่นไหว ด้วย อารมณ์ต่างๆดังเรื่องในคัมภีร์อังคุตตรนิกายนวกนิบาตและในธรรมบทว่า สมัยหนึ่งพระเถระเมื่อออกพรรษาแล้วมีความประสงค์จะเที่ยวจาริกไปยังชนบทต่างๆกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคแล้วออกจากพระเชตวนารามพร้อมกับภิกษุผู้เป็นบริวารของท่าน ขณะนั้นก็มีภิกษุอีกจำนวนมากออกมาส่งพระเถระและพระเถระก็ทักทายปราศัยกับภิกษุเหล่านั้น ด้วยอัธยาศัยไมตรีก่อให้เกิดความปิติยินดีแก่พวกเธอเป็นอย่างยิ่งแต่มีภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งพระเถระไม่ทันได้สังเกตเห็นจึงมิได้ทักทายด้วยก็เกิดความน้อยใจและโกรธพระเถระ บังเอิญชายผ้าสังฆาติของพระเถระไปกระทบภิกษุรูปนั้นเข้าโดยที่พระเถระไม่ทราบภิกษุรูปนั้นจึงถือเอา เหตุนี้เข้าไปกราบทูลฟ้องต่อพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสารีบุตรเถระเดินกระทบข้าพระองค์แล้วไม่กล่าวขอโทษ เพราะด้วยสำคัญว่าตนเป็นอัครสาวกของพระพุทธองค์ พระเจ้าข้า พระพุทธองค์แม้จะทรงทราบเป็นอย่างดีแต่เพื่อให้เรื่องนี้ปรากฏแก่ที่ประชุมสงฆ์ จึง รับสั่งให้พระเถระเข้าเฝ้าแล้วตรัสถามเรื่องราวโดยตลอด เปรียบตนด้วยอุปมาเก้าอย่าง พระเถระมิได้กราบทูลปฏิเสธโดยตรงในที่ประชุมสงฆ์นั้นแต่ได้อุปมาเปรียบเทียบตนเองเหมือนสิ่งของเก้าอย่างคือ เหมือนดินน้ำไฟลมซึ่งถูกของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างทิ้งใส่แต่ก็ไม่รังเกียจ ไม่เบื่อหน่ายไม่หวั่นไหว เหมือนเด็กจัณฑาลที่มีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่เสมอเวลาเข้าไปยังสถานที่ต่างๆเหมือนโคที่ถูกตัดเขาฝึกหัดมาดีแล้วย่อมไม่ทำร้ายใครๆเหมือนผ้าขี้ริ้วสำหรับเช็ดฝุ่นละอองของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง เบื่อหน่ายอึดอัดกายของตนเหมือนซากงูลอกคราบ บริหารกายของตนเหมือนคนแบกหม้อน้ำมันที่รั่วทะลุจึงมีน้ำมันไหลออกอยู่ เมื่อพระเถระกราบทูลอุปมาตนเองเหมือนเด็กจัณฑาลเหมือนผ้าชีริ้วเป็นต้น ภิกษุปุถุชนถึงกับตื้นตันไม่อาจอดกลั้นน้ำตาได้พระขีณาสพก็เกิดธรรมสังเวช ส่วนภิกษุผู้กล่าวฟ้องก็เกิดความเร่าร้อนขึ้นในกาย หมอบกราบลงแทบพระบาทของพระศาสดาแล้วกล่าวขอขมาโทษต่อพระเถระ พระเถระถูกพราหมณ์ตี พระเถระผู้เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติคุณธรรมต่างๆชื่อเสียงฟุ้งขจรไปทั่วชมพูทวีปหมู่มนุษย์ทั้งหลายพากันยกย่องสรรเสริญในจริยวัตรของท่านคุณธรรมอันเป็นเลิศอีกประการหนึ่ง ของพระเถระก็คือความไม่โกรธไม่มีใครจะสามารถทำให้ท่านโกรธได้แม้ท่านจะถูกพวก มิจฉาทิฏฐิตำหนิด่าหรือตีท่านก็ไม่เคยโกรธได้มีพราหมณ์คนหนึ่งต้องการจะทดลองคุณธรรม ของท่านว่าจะสมจริงดังคำร่ำลือหรือไม่ วันหนึ่งพระเถระกำลังเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านพราหมณ์นั้นได้โอกาสจึงเดินตามไป ข้างหลังแล้วใช้ฝ่ามือตีเต็มแรงที่กลางหลังพระเถระ พระเถระยังคงเดินไปตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่แสดงอาการแม้สักว่าเหลียวกลับมามองดู ขณะนั้นความเร่าร้อนเกิดขึ้นทั่วสรีระของพราหมณ์นั้นเขาตกใจมากรีบหมอบกราบลง แทบเท้าของพระเถระพร้อมกับกล่าววิงวอนให้พระเถระยกโทษให้ พระเถระจึงถามว่า ดูก่อนพราหมณ์นี่อะไรกัน ข้าแต่พระคุณเจ้ากระผมตีท่านที่ข้างหลังเมื่อสักครู่นี้ขอรับ ดูก่อนพราหมณ์เอาละช่างเถิดเรายกโทษให้ ข้าแต่พระคุณเจ้าถ้าท่านยกโทษให้กระผมจริงก็ขอให้ท่านเข้าไปฉันภัตตาหารใน บ้านของกระผมด้วยเถิด พระเถระส่งบาตรให้พราหมณ์นั้นแล้วเดินตามเข้าไป ฉันภัตตาหารในบ้านของพราหมณ์ตามคำอาราธนา คนทั้งหลายเห็นพราหมณ์ตีพระเถระแล้วก็รู้สึกโกรธจึงพากันมายืนรอโอกาส เพื่อจะทำร้ายพราหมณ์นั้นพระเถระเมื่อเสร็จภัตกิจแล้วส่งบาตรให้พราหมณ์ถือเดินตามออกมา คนทั้งหลายเห็นพราหมณ์นั้นถือบาตรเดินตามพระเถระออกมาก็ไม่กล้าทำอะไร ได้แต่พากันพูดว่า พระเถระถูกพราหมณ์ตีแล้วยังเข้าไปฉันภัตตาหารในบ้านของเขาอีก พระเถระเห็นหมู่คนมีท่อนไม้ในมือยืนรอกันอยู่จึงถามว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายนี่เรื่องอะไรกัน ข้าแต่พระคุณเจ้าพราหมณ์ผู้นี้ตีท่าน ดังนั้น พวกเราจะทำร้ายเขาเพื่อเป็นการทำโทษเขาขอรับ ก็พราหมณ์ผู้นี้ตีพวกท่านหรือตีอาตมาเล่า ตีพระคุณเจ้าขอรับ เมื่อเขาตีอาตมาและอาตมาก็ยกโทษให้เขาแล้วดังนั้นโทษคือความผิดของเขาตึงไม่มี พวกท่านจะทำโทษเขาด้วยเรื่องอะไร พวกคนเหล่านั้นฟังคำของพระเถระแล้ว ไม่มีคำพูดอะไรที่จะนำมาโต้แย้งได้จึงพากันหลีกไป พระเถระถูกนันทกะยักษ์ทุบ สมัยหนึ่งพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหารกรุงราชคฤห์ ส่วนพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานเถระ อัครสาวกทั้งสองได้ปลีกตัวจาริกไปอยู่ณกโปตกันทรวิหารวิหารที่สร้างใกล้ซอกเขาซึ่งเป็นที่อยู่ของนกพิราบ ในดิถีคืนเดือนเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงพระสารีบุตรเถระซึ่งปลงผมใหม่ๆนั่งเข้าสมาธิ อยู่ในที่กลางแจ้งขณะนั้นมียักษ์สองตนผ่านมาทางนั้นยักษ์อีกตนหนึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิ เคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ยักษ์นันทกะเห็นพระเถระแล้วนึกอยากจะตีที่ศีรษะของท่านจึงบอก ความประสงค์ของตนกับสหายแม้ยักษ์ผู้เป็นสหายจะกล่าวห้ามปรามถึงสามครั้งว่า อย่าเลยสหายอย่าทำร้ายสมณะสากยบุตรพุทธสาวกเลย สมณรูปนี้มีคุณธรรมสูงยิ่งนักมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ยักษ์นันทกะไม่เชื่อคำห้ามปรามของสหายใช้ไม้กระบองตีพระเถระศีรษะอย่างเต็มแรง ซึ่งความแรงนั้นสามารถทำให้ช้างสูงแปดศอกจมดินได้หรือสามารถทำลายยอดภูเขาขนาด ใหญ่ให้ทลายลงได้และในทันใดนั้นเองเจ้ายักษ์มิจฉาทิฏฐิตนนั้นก็ร้องลั่นว่า โอ้ยร้อนเหลือเกิน พอสิ้นเสียงร่างของมันก็จมลงในแผ่นดินเข้าไปสู่ประตูมหานรกอเวจีณที่นั้นเอง เหตุการณ์ครั้งนี้พระมหาโมคคัลลานเถระได้เห็นโดยตลอดด้วยทิพยจักษุ รุ่งเช้าจึงเข้าไปหาพระสารีบุตรแล้วถามว่า ท่านสารีบุตรยังสบายดีอยู่หรือที่ยักษ์ตีท่านนั้นอาการเป็นอย่างไรบ้าง ท่านโมคคัลลานะผมสบายดีแต่รู้สึกเจ็บที่ศีรษะนิดหน่อย พระมหาโมคคัลลานะได้ฟังแล้วก็กล่าวว่า น่าอัศจรรย์จริงๆไม่เคยเห็นมาก่อนเลยท่านสารีบุตรนี่มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากจริงๆถูกยักษ์ตีรุนแรงขนาดนี้ยังบอกว่าเพียงแต่เจ็บที่ศีรษะนิดหน่อย ส่วนพระสารีบุตรก็กล่าวชมพระมหาโมคคัลลานะว่า ช่างน่าอัศจรรย์เช่นกันท่านโมคคัลลานะท่านก็มีฤทธานุภาพมากหาผู้เสมอเหมือนมิได้ ท่านเห็นแม้กระทั่งยักษ์ส่วนผมเองแม้แต่ปีศาจคลุกฝุ่นสักตนก็ยังไม่เคยเห็นเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับเสียงการสนทนาของพระเถระทั้งสอง ด้วยพระโสตทิพย์จึงทรงเปล่งพุทธอุทานนี้ว่า ผู้ใดมีจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวดุจ ภูเขา ไม่กำหนัดในอารมณ์อันชวนให้กำหนัด ไม่ขัดเคืองในอารมณ์อันชวนให้ขัดเคือง ผู้อบรมจิตได้อย่างนี้ความทุกข์จะมีได้อย่างไร เป็นต้นแบบการทำสังคายนา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเมืองปาวาของเจ้ามัลละทั้งหลาย พระพุทธองค์รับสั่งให้พระสารีบุตรแสดงธรรมแก่หมู่ภิกษุสงฆ์ ที่มาประชุมกันพระเถระเห็นเป็นโอกาส อันเหมาะสม จึงยกเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นแก่พวกนิครนซึ่งทะเลาะวิวาทกันด้วยเรื่องความเห็นไม่ลงรอยกัน เกี่ยวกับคำสอนของอาจารย์ผู้ล่วงลับไปแล้วขึ้นมาเป็นมูลเหตุแล้วกล่าวแก่พระสงฆ์ในสมาคมนั้นว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายบรรดาธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วท่านทั้งหลายถึงร้อย กรองให้เป็นหมวดหมู่ไม่ควรทะเลาะวิวาทกันด้วยธรรมนั้นเพื่อให้พรหมจรรย์อยู่ยั่งยืนตลอดกาลนาน อันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ชนหมู่มากเป็นการอนุเคราะห์แก่สัตว์โลก แล้วพระเถระก็จำแนกหัวข้อธรรมออกเป็นหมวดใหญ่ๆได้สิบหมวด สะดวกแก่การจดจำและสาธยายและจัดเป็นหมวดย่อยๆอีกเพื่อมิให้สับสนแก่พุทธบริษัทในการที่จะนำไป ปฏิบัตินับว่าพระเถระเป็นผู้มองการไกลป้องกันความสับสนแตกแยกของพุทธบริษัทใน ภายหลังและการกระทำของพระเถระในครั้งนี้ได้เป็นแบบอย่างของการทำสังคายนาหลังพุทธปรินิพพานสืบต่อมา พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนิพพาน ในปัจฉิมโพธิกาลขณะที่พระบรมศาสดาประทับณพระวิหารเชตวัน เมืองสาวัตถี พระสารีบุตรถวายวัดปฏิบัติแด่พระบรมศาสดาแล้วกราบทูลลาไปสู่ที่พักของตนนั่งสมาธิเข้า สมาบัติเมื่อออกจากสมาบัติแล้วพิจารณาตรึกตรองว่า ธรรมดาประเพณีแต่โบราณมาพระบรมศาสดาทรงนิพพานก่อนหรือพระอัครสาวกนิพพานก่อน ก็ทราบแน่ชัดในใจว่าพระอัครสาวกนิพพานก่อน จากนั้นได้พิจารณาอายุสังขารของตนเองก็ทราบว่า จะมีอายุดำรงอยู่ได้อีกเจ็ดวันเท่านั้น จึงพิจารณาต่อไปว่า เราควรจะไปนิพพานที่ไหนดีหนอและพระเถระก็นึกถึงพระราหุลว่าพระราหุล ไปนิพพานที่ปันธุกัมพลศิลาอาสน์ที่ดาวดึงส์เทวโลก พระอัญญาโกณฑัญญะไปนิพพานที่สฉัตทันป่าหิมพานต์ ลำดับนั้นพระเถระได้ปรารภถึงมารดาของตนว่า มารดาของเรานี้ได้เป็นมารดาของพระอรหันต์ถึงเจ็ดองค์ถึงกระนั้นก็ยังไม่เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย แล้วอุปนิสัยมรรคผลจะพึงมีแก่มารดาของเราบ้างหรือไม่หนอ ครั้นพระเถระพิจารณาไปก็ได้ทราบว่า มารดานั้นมีอุปนิสัยแห่งพระโสดาบัน จึงตกลงใจที่จะไปนิพพานที่บ้านของตนเพื่อโปรดมารดาเป็นวาระสุดท้าย เมื่อคิดดังนี้แล้วพระเถระได้สั่งให้พระจุนทะผู้เป็นน้องชายให้ไปแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นศิษย์ว่า จะไปเยี่ยมมารดาที่นาลันทาขอให้ภิกษุทั้งหลายเตรียมบริขารให้พร้อมเพื่อเดินทางไปด้วยกัน จากนั้นพระเถระก็ทำความสะอาดปัดกวาดกุฏิที่พักอาศัยของตนแล้วออกมายืน ดูข้างนอกพลางกล่าวว่า การได้เห็นที่พักอาศัยครั้งนี้เป็นปัจฉิมทัศนาโอกาสที่จะได้กลับมา เห็นอีกนั้นไม่มีอีกแล้ว เมื่อพระสงฆ์มาพร้อมกันแล้วพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรก็พาพระ สงฆ์เหล่านั้นไปเฝ้าพระบรมศาสดา กราบทูลลาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคบัดนี้ชีวิตของข้าพระองค์เหลืออีกเจ็ดวันเท่านั้นข้าพระองค์ ขอถวายบังคมลาปรินิพพานขอพระองค์ทรงพระกรุณาอนุญาตให้ข้าพระองค์สละ อายุสังขารในครั้งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า สารีบุตรเธอจะไปนิพพานที่ไหน ข้าแต่พระผู้มีพระภาคข้าพระองค์จะไปนิพพานณห้องที่ข้าพระองค์เกิดในเมืองของมารดา พระเจ้าข้า สารีบุตรเธอจงกำหนดการนั้นโดยควรเถิดสารีบุตรบรรดาภิกษุน้องๆของเธอ จะ ได้เห็นพี่ชายดุจเธอนั้นได้ยากยิ่งเธอจงแสดงธรรมอันเป็นที่ต้องแห่งความระลึกแก่ภิกษุน้องๆของเธอเหล่านั้นเถิด พระเถระเมื่อได้รับพุทธประทานโอกาสเช่นนั้นจึงแสดงปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปบน อากาศสูงหนึ่งชั่วลำตาลจนถึงเจ็ดชั่วลำตาลโดยลำดับ แล้วกลับลงมาถวายบังคมพระบรมศาสดา ในแต่ละครั้งจากนั้นจึงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายณท่ามกลางอากาศ แล้วลงมาถวายบังคมลาพระผู้มีพระภาค คลานถอย ออกจากพระคันธกุฎี ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระมหากรุณาธิคุณเสด็จลุกออกมาส่งพระเถระ ถึงหน้าพระคันธกุฎีพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรกระทำประทักษิณเวียนสามรอบ ประคองอัญชลีนมัสการทั้งสี่ทิศพลางกราบทูลลาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคในที่สุดอสงไขยแสนกัปล่วงมาแล้วข้าพระองค์ได้หมอบลง แทบพระบาทแห่งอโนมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตั้งปณิธานปรารถนาพบพระองค์แลแล้ว มโนรสของข้าพระพุทธเจ้าก็สำเร็จสมประสงค์ตั้งแต่ได้เห็นพระองค์เป็นปฐมทัศนา บัดนี้การได้เห็นพระองค์ผู้เป็นนาถะของข้าพระพุทธเจ้าเป็นปัจฉิมทัศนา โอกาสที่จะได้เห็นพระองค์ไม่มีอีกแล้ว พระเถระกราบทูลเพียงเท่านี้แล้วถวายบังคมออกไปได้ระยะพอสมควรก้มกราบ นมัสการลงที่พื้นพระสุธาบ่ายหน้าออกจากพระเชตวันมหาวิหาร พร้อมด้วยภิกษุผู้เป็นบริวารห้าร้อยองค์ท่านพระเถระเดินทางเจ็ดวัน ก็ถึงบ้านนลันทาหยุดพักภายใต้ร่มไม้ใกล้หมู่บ้านนั้น และในเย็นวันนั้นอุปเรวัตกุมารผู้เป็นหลานชายของท่าน ออกมานอกบ้านพบท่านแล้วจึงเข้าไปนมัสการ พระเถระสั่งหลานชายให้ไปแจ้งแก่โยมมารดาให้ทราบว่า ขณะนี้ท่านมาพักอยู่นอกบ้านให้จัดห้องที่ท่านเกิดไว้ให้ท่านด้วย ฝ่ายนางพระมณีมารดาของพระเถระได้ทราบข่าวก็ดีใจคิดว่า ลูกชายบวชตั้งแต่หนุ่มคงจะเบื่อหน่ายแล้วมาสึกเอาตอนแก่ จึงสั่งให้คนรีบจัดห้องให้พระลูกชายพักและสถานที่ สำหรับพระสงฆ์ที่ติดตามมาด้วยเหล่านั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงให้อุปเรวัตกุมารไปนิมนต์พระเถระพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เข้ามาในบ้าน เทศโปรดโยมแม่แล้วนิพพาน ในราตรีนั้นพระเถระเกิดอาพาธอย่างแรงกล้าถึงกับอาเจียนและถ่ายออกมาเป็นโลหิต แต่ก็อดกลั้นด้วยขันติธรรมได้แสดงธรรมโปรดมารดา พรรณนาพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ ยังมารดาให้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา ได้ชื่อว่ากระทำปฏิการะสนองคุณมารดาดังที่ตั้งใจมาปิดประตูนรกเปิดประตูสวรรค์ให้แก่ มารดาได้สำเร็จ ลำดับนั้น พระเถระบอกให้โยมมารดาออกไปข้างนอกแล้วถามพระจุนทน้องชายว่า ขณะนี้เวลาล่วงราตรีสู่ยามที่เท่าไรพระจุนทน้องชายตอบว่าใกล้รุ่งสว่างแล้ว จึงสั่งให้ไปบอกแก่ภิกษุทั้งหลายให้มาประชุมพร้อมกัน เมื่อทุกท่านมาพร้อมแล้วขอให้พระจุนทะ ช่วย พยุงกายลุกขึ้นนั่งแล้วกล่าวว่า ดูก่อนอาวุโสท่านทั้งหลายติดตามข้าพเจ้ามาเป็นเวลาสี่สิบสี่พรรษาแล้ว กายกรรมและวจีกรรมอันใดของเราที่ท่านทั้งหลายไม่ชอบใจ หากจะพึงมีขอท่านทั้งหลายจงงดอดโทษกรรมอันนั้นแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นศิษย์ตอบพระเถระว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายติดตามท่านดุจเงาตามตัวมาตลอดกาลประมาณเท่านี้ กรรมอันใดของท่านที่ไม่ชอบใจแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นไม่มีเลยแต่หากว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความประมาทพลาดพลั้งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อพระผู้เป็นเจ้าแล้วขอท่านจงงดอดโทสานุโทษนั้น แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด เมื่อแสงเงินแสงทองอันเป็นสัญญาณแห่งรุ่งอรุณปรากฏขึ้นพระธรรมเสนาบดี สารีบุตร ก็ดับขันธปรินิพพานในวันปุรณะมีขึ้นสิบห้าค่ำเพ็ญเดือนสิบสอง ครั้นเมื่อสว่างดีแล้วพระจุนทะพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์และหมู่ญาติ ประกอบพิธีคารวะศพพระเถระแล้วนำไปสู่เชิงตะกอนทำพิธีฌาปนกิจ เมื่อเพลิงดับแล้วพระจุนทะได้นำอธิธาตุและบริขารคือบาตรและจีวรของพระสารีบุตร ไปถวายแด่พระพุทธองค์ซึ่งก็รับสั่งให้สร้างเจดีย์ บรรจุอัฐิพระเถระที่ซุ้มประตูแห่งพระเชตวันมหาวิหารนั้น